สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะเนาะ มาพบมาพ้อกับแม่บัวชัยเดอะบัว JO ทู Official ค่ะ แล้วก็ สวัสดีแฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะค่ะเนาะ แล้วก็แฟนคลับ พ่อพ่อแม่แม่น้องอุ่งอิ๋งด้วยนะคะ มาพ้อกันมื้อนี้บ่ายบ่ายวันศุกร์ บ่ายที่อากาศร้อนที่สุดเลยค่ะ แม่บัวก็เลยเข้ามานั่งในห้องมาเว้ามาจากับพี่กับน้องเนาะ ขอหลบร้อนเข้ามาอยู่ในห้องแป๊บนะคะ อากาศร้อนๆพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งคลิปพอการใช้แล้ว แห้งฮ้อนต่างเพิ่นเพิ่นพอการใช้ต้องบอกว่าฟ้าว ปูฟ้าวเฮ็ดมันสิเป็นลมมาสั่น พี่น้องแฟนคลับมาถ่า มาปูสาดถ่าแดดแดดพี่น้อง แดดแดดมาปูสาดมาแย่งมองปูสาดกันแล้วค่ะพี่น้อง วันนี้ชัยภูมิน่าจะล้านแตกว่าสั่นเพราะว่า ทีมงานเจ้าภาพเพิ่นก็ว่าขายบัตรไปหลาย หลายแล้วค่ะหลายหลายมากเลยมื้อนี้ก็สิ แม่บัวคิดว่าจะอายะเหมือนเดิมเนาะ อีหล่าก็เดินทางออกจากบ้าน ก็บอกว่าไปพบพ่อพ่อแม่แม่ที่ชัยภูมินะคะเจอกันประมาณหกโมงแลงว่าสั่นเพิ่นว่า เดินทางออกจาก จังหวัดศรีสะเกษเนาะบ่ายๆเพิ่นก็เดินตื่นขึ้นมาอาบน้ำกินข้าวเพิ่นก็ จัดสิ่งจัดของเดินทางต่อไปสถานีต่อไปคือชัยภูมิเนาะพี่น้องเนาะมาพบมาพ้อกัน ผู้ใดอยู่ไกลก็ไปให้กำลังใจลูกสาวเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งหมอลำไปนั่งฟ้อนนั่งยิ้มบุยๆอยู่พุ่นนะคะแต่ว่าสิ่งที่น่าดีใจเนาะแม่บัวไปเบิ่งหลายๆสำนักเพิ่นออกมาเว้าแม่บัวกับพ้อยดีอกดีใจไปนำเพิ่นที่บอกเพิ่นมาเว้าว่าอีหลาเป็นนักร้องสู้ชีวิตอันดับหนึ่ง เป็นเป็นติดหนึ่งในหกแล้วก็เป็นอันดับหนึ่งของนักร้องที่ แฟนคลับ แบบสาวน้อยร้อยล้านหมอลำอายุน้อยร้อยล้านพี่น้อง คนที่หกก็คือพี่แอนอรดีแล้วก็จะมีพี่ใหม่พัชรี อ่าพี่ ก้อยชาลินีแล้วก็ ก็จะมีน้องยูกิ เพ็ญนภาเนาะ มีพี่มาเอมีพี่ พี่แอนแล้วก็มีพี่ลำไย และก็จะมี น้องอุ่งอิ๋งเป็นอันดับหนึ่ง อันดับนั้นมันก็สลับกันคือคือคืออันดับนี้ อันดับนี้แม่บัวกับเสื้อแน่ว่าแฟนคลับไผก็ต้องลุ้นของเจ้าของเป็นที่หนึ่งแต่ว่าที่แน่ๆแต่ละคนนี่หกในหกคนนี่ก็บ่ธรรมดาจะคนพี่น้อง รายได้บ่ธรรมดา การเงินการทองบ่ธรรมดาแต่ว่าผู้ที่มาเหนือเหนือเหนือ เหนือความคาดหมายหรือว่าที่มาแบบ บุญพาวาสนาส่ง ทุกคนก็คือสิ คือสิ คือสิคิดคือกันกับแม่บัวเนาะก็คือสิว่า บ่มีข้อกังขา เพราะว่าตลอดสองปีกว่าที่ผ่านมา อุ่งอิ๋งเป็นนักร้อง เป็นหมอลำ เป็นสาว เป็นหมอลำที่อายุน้อยแล้วก็ใช้เวลาในการเดินทางน้อยมาก เขามาอยู่วง เขามาอยู่วงมือแรก เทปแรก คลิปแรกกระดังกระปังเลยพี่น้อง บางคนใช้เวลาเป็นสิบปี เหมือนที่พี่ใหม่พัชรีเขาเคย เคยให้สัมภาษณ์ แล้วก็พี่แอนอรดีก็เคยให้สัมภาษณ์ว่ากว่าจะผ่านมาได้ พี่แอนอรดีเริ่ม เริ่มเข้าวงการหมอลำประกวด แม่บัวตามดูพี่แอนประกวดตั้งแต่ โรงเรียน โรงเรียนกระนวล กระนวลพิทยาคม ถ้า ถ้าจำไม่ผิดนะ เพราะว่าแม่บัวเบิง เบิงเพิ่นประกวด ชิงช้าสวรรค์ แล้วก็เบิงเพิ่นมาเรื่อยๆ ก็เห็นความพยายาม เห็นความ เห็น เห็นความสู้ชีวิตของพี่แอน แล้วก็ช่วงหนึ่งพี่แอนก็เคยมาอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพง แม่บัวก็ได้ติดตาม ก็ได้ดูได้ให้กำลังใจได้ดูผลงานพี่แอนมาตลอด แล้วก็แต่ว่าทุกคนเหมือนพี่ใหม่พัชรีก็เป็นนางเอกหมอลำมาก่อน แล้วก็ออกมาเป็นสายคอน เขาเรียก เขาเรียกหมอลำ entertain เป็นหมอลำซิ่ง entertain พี่น้อง เป็นคนที่เล่นได้ถึงพริกถึงขิงจริงๆ แต่ว่าก็เคยขึ้นมาเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง น้องอุ่งอิ๋งก็เคยไปประกบคู่ ทุกคนเลยค่ะ ที่ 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 ที่เว้ามานี่ มา มายืนเวทีสาวน้อยทุกคน แล้วก็ได้มีโอกาสได้เจอกับอีหล่าเฮาสู่คนเนาะ ได้ร้องเพลง แบบไอ้เขาเรียกแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกันทุกคน แต่ว่าผู้สิใช้เวลาในการเดินทางหน่อยก็คือ เถียงผู้ผู้สิ สิเว้าบ่ได้ สิ สิ สิว่า สิว่าบ่ได้ว่ามาด้วยโชค ก็คือน้องอุ่งอิ๋งเพชรบ้านแพง ตลอดไอ้ระยะเวลาสองปีที่อีหลาเขามาอยู่น้ำสาวหน่อยเนาะ มาอยู่น้ำพ่อโจ ทุกคนก็เถียงบ่ได้ว่ามันเกิดเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์ และก็มันเกิด มันเกิดเรียกว่า ซอฟต์พาวเวอร์ หรือสิเอิ้นว่าจั่งใดพี่น้อง เฮาสิเอิ้นว่าจั่งใดหึ จากหมอลำสมัยก่อนเนาะ แต่กี้ก็ถือว่าเดือนหนึ่งก็มีงานสิบ ยี่สิบ งานเนาะ หมอลำนี่ก็ถือว่าหลายแล้วเด้พี่น้อง แต่ว่าทุกวันนี้ สาวน้อยเพชรบ้านแพง เดือนหนึ่งถ้ามีงานหลุดก็ไม่เกินวันสองวัน นอกจากวันเดินทาง อันนี้คือคือเรื่องจริง เพราะว่าเขาเบิ่งโปรแกรมมาแล้ว ตลอดค่ะพี่น้อง ถ้าเป็นเทศกาลก็หกหกเก้าเจ็ดศูนย์นี่ก็คือเต็มแล้ว แต่ว่าข่าวดีก็คือ เมื่อหลายมื้อเนี่ยแม่บัวบ่ได้เบิ่งบ่ได้เบิ่งคิว วันที่ยี่สิบแปดมีคิวที่บางซื่อเนาะ สถานีหมอชิดเก่าบางซื่อพี่น้อง หมอชิดหมอชิดบางซื่อหมอชิดใหม่บางซื่อ อ่าหลังหลังหมอชิดใหม่ เป็นเวิร์กนั่นแหละที่ที่เพิ่นบ่ค่อยได้จัดงานโดนแล้วเนาะ เพิ่นเพิ่งจะได้เริ่มมาจัดอีกก็สาวน้อยเพชรบ้านแพง ผู้ใดมีโอกาสก็ไปเจอกับอีหลาเนาะวันที่ยี่สิบแปดน่าจะเป็นวันจันทร์พอดีไหม ยี่สิบหกมื้อนี้ยี่สิบห้ายี่สิบหกวันเสาร์ยี่สิบเจ็ดวันอาทิตย์ยี่สิบแปดวันจันทร์วันจันทร์ค่ะพี่น้อง ผู้ใดอยู่ไกลก็ไปให้กำลังใจ ลูกสาวเนาะ ไปเติมพลังบวก แม่บัวก็เบิ่งอยู่ว่าแม่บัวสิว่างบ่กำลังเคลียร์คิวอยู่ <laughs> อยากไปเจอลูกสาวนะคะ อยากไปเจอลูกสาวมากๆเลย ไปนั่งเบิ่งอีหลาลำไปนั่งเบิ่งอีหลาฟ้อนแล้วก็ยิ้มบุยบุยแล้วก็กลับมาเนาะพี่น้องเนาะ ไปเติมพลังบวก ไปเติมไปเติมความสุขพี่น้อง ไปเบิ่งหมอลำนี่เฮาบ่แม่นว่าเฮาไปให้เพิ่นเฮาบ่แม่นว่าเฮาเอาเงินไปให้เพิ่นอย่างเดียวเด้พี่น้อง เพิ่นก็มอบความสุขให้เฮา เฮามีความสุขในการให้ทิปหน้าไอ้เวทีหน้ารางวัลหน้าเวทีเล็กๆน้อยๆตามกำลังเราเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็นั่งยิ้มเบิ่งลูกสาวร้องลูกสาวลำถ้ามีเวลาก็ไปเบิ่งซาวเช็กเนาะพี่น้อง นั่นแหละคือความสุขของเรา ทุกมื้อนี้บ่ต้องโหยหาอิหยังดอกพี่น้อง ทำมาหากินก็ลำบากอยู่แล้วช่วงนี้ก็เติมเติมพลังบวกให้ชีวิตตัวเองให้เยอะๆ คิดดีทำดีสิ่งดีๆก็จะตามมาตั้งหน้าตั้งตารอที่จะดูภาพยนตร์คายอ้อเนาะ ก่อนสิเบิ่งภาพยนตร์คายอ้อเฮาก็ต้องไปลุ้นอีหลาเนาะ แต่ว่าทุกสำนักก็มาในทิศทางเดียวกันหมดว่าอีหลากำลังคะแนนนำโด่งอยู่อันดับหนึ่งตอนนี้ แต่ว่าเราก็อย่าชะล่าใจนะ เพราะว่าวันที่สี่ก็จะปิดโหวตแล้วเนาะพี่น้องเนาะ วันที่สี่ก็ปิดโหวตแล้วเฮาก็มาตอกย้ำมาย้ำว่า อย่าให้หลุด ให้อีหลาเฮาติดโผไปตลอด แล้วก็ให้ที่หนึ่งอันดับหนึ่งขึ้นไปรับรางวัลที่เวทีไอคอนสยามเนาะพี่น้องเนาะจังใดก็ลุ้นเป็นกำลังใจให้อีหลาเนาะ ก่อนสิลุ้นก่อนสิไปจากกันกะ อย่าลืม กดติดตามกดกระดิ่งติ้งติ้งให้ชัยเดอะบัว JO ทู Official หน่อยนะคะจังใดกับให้ช่องน้อยๆแม่บัวมีกำลังใจในการทำคลิปเนาะพี่น้องเนาะ ชัยเดอะบัว JO ทู สวัสดีจ้า